สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะกดเงินโดยใช้ เอ ที เอ็ม ที่ไทยมากดที่ลาวนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันว่าจะกดได้ไหม อันนี้เราใช้บัตรอะไรนะ เราใช้บัตรธนาคารนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกด เงินได้หรือเปล่า
เดี๋ยวกินลงไปนะ
<laughs> ขนาดได้นะ อังกฤษไหม อังกฤษไงว่าใช่ไหม
Please
รหัส
เดี๋ยวถ้ารหัสกูร้อน
ไม่ <laughs> ได้กังวล เนี่ยกดปุ่มตกลง enter <laughs> อ่านอังกฤษออกไหม <laughs> ภาษาเราก็ได้แต่จริงอ่านง่ายกว่าอังกฤษละ มันจะคืนหน้าหน่ะหน้านะ แต่จริงภาษาลาวก็ได้ กดภาษาลาวอะ อ่ะกดรหัส
ยอดเงิน ถอนเอ้า
เอาเลย พันหนึ่งก่อนเลย สัก
พันหนึ่งกันแล้วอะ
สักสองพัน
คือโอมาเงินเราแล้วเนี่ย
อ๋อออกเงินออกเงินลาวเหรอ
อืม
กดมาสักเท่าไหร่เดียว
ห้าพัน
พันหนึ่งก่อน
อืม
ห้าพันเลยเหรอ เราจะได้ไม่ต้องเล็กใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ก็กดมาพันหนึ่งก่อนอยากรู้เฉยๆ อันนี้เงินเราพออยู่แล้ว
อืม
กดหนึ่งพันกีบมันไม่ออกนะคะ มันก็จะดีดบัตร
เอา
ออกมาแล้วเราก็กดเข้าไปใหม่ แอลก็กดมา
สดไหม
สามแสนกีบค่ะ
อ่ะมึงออกหน่อยไหม
ไม่โอ้อ่ะ
ข้าวไหมเห็นโทรศัพท์ไหม
ไม่ไม่มีเลย
จริงเหรอ กดเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะสามแสนก็แปดร้อยแปดบาทของไทยนะคะสามแสนกีบ
โอ้เจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็ธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
แปดร้อยแปดบาท
ค่ะเมื่อกี้เราก็มาเกิดกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ลาวนะคะใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของไทยค่ะเรากดมาสามแสนเนาะแล้วก็เขาหักเงินไป หักเงินไทยไปแปดร้อย แปดบาทค่าธรรมเนียมเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ค่ะรีวิวกดเงินที่ลาวค่ะขอบคุณค่ะ